สวัสดีครับทุกคนและนี่คือ vlog ไปสอบลาดกระบังนะครับ คลิปที่แล้วไม่มีอะไรอันนั้นเมาแล้วในคืนเฉยๆก็เลยไปอัด <laughs> ก็นั่นแหละฮะ โดยที่คลิปนี้ผมไม่ค่อยได้ถ่ายมาเลย ก็เลยจะมีแต่ภาพประกอบ ผมขอโทษตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มมาดูกันเลยไป เพื่อนผมมันก็บอกให้ออกไวๆนะ เรียบร้อยออกไปตี 5:30ไอ้เหี้ยไวไวชิบหายเลย ไปรถแม่งยังโล่งอยู่เลยอะถึงประมาณ6 โมงกว่า แต่แม่งใหญ่โคตรๆอ่ะ กูนึกว่าประเทศลาดกระบังไอ้เหี้ย ผมก็ที่บ้านแม่งหลงทางกันสักพักหนึ่งไปถึงตึกที่ต้องไปสอบ อย่างที่ทุกคนก็น่าจะทราบกันนะฮะ แต่กูไม่ทราบว่ามหาลัยอยู่ติดกับสนามบินสุวรรณบาหูหมี คุณก็เลยจะสามารถเห็นเครื่องบินบินผ่านได้ตลอดเวลาจริง ๆ กูไม่เข้าใจว่านักเรียนที่เขาเรียนกันเนี่ยเขาเรียนกันไปได้ยังไงวะ ส่วนอันนี้ตึกที่ผมต้องสอบนะจำชื่อไม่ได้ผมขอโทษ แล้วกูจำผิดด้วย กูนึกว่า drawing คาบเช้า แม่ง drawing คาบบ่าย และนี่นะฮะ ห้องที่ผมต้องสอบ ดูอย่างเงี้ย ดูปกติมากเลยนะเว้ย แต่ตอนเข้าไปสอบจริงแม่งโคตรใหญ่ ห้องแม่งใหญ่และตึงเครียดเหี้ยๆทุกคนแม่งเงียบสุดๆอ่ะ กูเข้าไปเลยขี้จะแตกไอ้สัสวิชาแรกจะเป็นวิชาจัด compose นะฮะ งานก็ออกมาโอเคฮะ อาจจะดูโง่ๆหน่อยแต่ไม่เป็นไร ผมพยายามนะฮะ สอบเสร็จก็ลงมาพักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ผมก็ลงกินข้าวที่พ่อกับแม่ซื้อมาให้ก็เป็นแกงกะหรี่ไก่ที่แม่งจืดสัสๆถ้าเจ้าของร้านผ่านมาเห็นหรือโอตะร้านนี้ผ่านมาได้ยินผมขอโทษด้วยนะครับ แต่แม่งจืดจริงๆ กูขอโทษครับผม ส่วนอันนี้เป็นบาดแผลจากการสู้รบครับผม ผมแม่งเป็นโรคจิตเว้ยเวลาใช้สีน้ำอะแม่งต้องมาป้ายมือเพราะว่ากูจุ่มน้ำมาเยอะเกิน ข้าบ่ายก็ขึ้นไปสอบ drawing ต่อครับ